ประมาณ
สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ
เกือบสิบบาทแล้วมั้งครับของพ่อใหญ่
ปลาสองตัวลุงเด่นแบ่งมาให้น้าเล่แบ่งด้วยกันทำคนละเมนูครับวันนี้ลุงน้าเล่จะทำเมนู ลาบปลาตะเพียนสูตรอีสานนะแต่เป็นปลาตะเพียนโคตรใหญ่น้าเล่ต้องถือดีๆนะ ถือโชว์หน่อยนี้มันตัวใหญ่ขนาดไหน
เกือบสองโลนะนี่
นี่ครับ ครับ
โลไปแก่ๆ
เดี๋ยวลองบิดตัวข้างๆมันดูเลยนะนี่ครับโอ้โห ตัวใหญ่มากครับ
สิเอาซ้ำไหนเอาแต่เนื้อมันแต่เนื้อมันมาฟักมาลาบ
เอาแต่เนื้อครับ จริงๆบางคนมันก็ยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ยเนี่ยปลาตะเพียนตัวขนาดนี้มาก่อน เคยไปเคยไปเห็นใน เคยไปลักยิงอยู่ดักยิงแต่มันแบบมันเหมือนได้ยอมได้ยิง มันเหลี่ยแหล่อันนี้ลาบสูตรอีสานคือว่า ลาบลาบแล้วเขาเอาไป
เอาไปร่วนเหอะร่วนให้มันสุกแล้ว
ไปลวนเอาไปลวนใส่พริกใส่อันนี้เนาะ ครับ
กินสุกมันกินดิบนะ
ครับลาบบางอย่างบางทางเหนือบางทีก็ ดิบก็มีบางทีคั่วมีก็เอาเก็ดเอาพริกนี่มันไปคั่วนะครับโอ้โหนี่ครับตัวใหญ่มาก กำลังได้มาสดๆจาก แม่ค้ามาขาย นี่ ปกรณ์บนเอ่ยสนับสนุนขึ้นมาสองตัว โรงเรียนเอาทำเป็นนึ่งตัวแล้วครับเดี๋ยวเราติดตามคลิปนึ่งปลา ตัวใหญ่เหมือนกันแบบนี้เลยนึ่งปลาตะเพียนสูตรโรงเรียนทำนึ่งขิง อืมเนื้อเนาะ นี่ครับ อืมเนื้อมัน ขาวนี่ขนาดเนาะ ปกติปลาตะเพียนมันก็ใหญ่สุดกับผมก็เห็นมันก็ น่านมันน่าใหญ่ขนาดนี้ <laughs> นี่เกือบตัวเกือบโลกว่า
โลโลครึ่ง ประมาณโลครึ่งได้
เห็นอะไรแหล่เลยครับ
เฉพาะเนื้อนี่แหละแล้วมา ฝัก
ครับ
อืมฝักละเอียด
เอาเฉพาะเนื้อมันไปลาบเนาะแล้วก็เอาตัวมันไปต้มเอาโครงไปต้มเนาะ
อ่า ต้ม
นี่ครับ ใช้เวลาแหล่แป๊บหนึ่งครับ ครับ แหล่มาแล้วโอ้อันนี้ต้ม ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ เปรี้ยวๆหน่อยซดน้ำซุปร้อนๆครับกับลาบนี่หม้อแต่นี่นะ ดู มันจะมีไข่กว่าตัวนี้ ถ้ามีไข่นี่สุดยอดอ่ะเนี่ย เดี๋ยวขึ้นนั่นเลยแรกเลยครับ อ๋อเขาจ้อนคูดเหรอ
ก่อนกูก็จะเหมาะกันมันก็จะได้
นี่ครับเดี๋ยวผมไปเอาจ้อนให้นั่นเลยขูดเอาเนื้อดิมติดกระดูกเนี่ยแล้วก็เอากระดูกไปทำน้ำซุปนะครับ ปัดโถนี่ครับ
วันนี้พ่อ
ตัดหัวมากาหัวมันก็ ใหญ่มาก ขูดเอาได้เนื้อขูดคล้ายๆขูดปากกายเลยเนาะ ครับ
ว่ากระดูกนี่เราใส่กินน้ำซุปเราไม่ได้เราไม่ได้กินหวังกินเนื้อมากมาย
ใช่ใช่ใช่ครับกินน้ำซุปมันครับ
ซุปน้ำซุปเดียว
ลาบปลาตะเพียนยักษ์
นิดหน่อยนิดหน่อยโอเคละ
ผมเคยหันว่ามันมีไข่ก่อนนั่นเลยนะ
อ๋อ รอพิสูจน์
ต่อพิสูจน์ไข่นะครับ ชุบเปิดดูสิไข่หรือว่าเป็นไขมัน หรือว่าเป็นพุงมัน ตัวนี้ไม่มีไข่
โอ้ไข่ไข่
ไข่เหรอ ปลาโท น่าจะเป็นปลาซูบอมั้งตัวนี้
อื
โอ้โห
ม กระเพาะ
ปลาโทไข่ครับ ไข่สีสีเขียวเนาะ
อืม นี่ครับเออกบถุงลม
ครับ
ถุงลม
โอ้นี่ไข่หมดเลยกันนี่ครับ
ไข่
นี่ทั้งยวงนี่คือไข่ไข่ปลาตะเพียนครับ
เนี่ย ใส่นิดเดียวเอง
อืมนี่ครับ
อ่าใส่มาต้องใส่นี้ต้องพิถีพิถันหน่อย
มันจะขมไง
<laughs> ขมมาก
ใช่มันจะขม
ขมธรรมดาขมมากๆ
โอ้ไข่มันครับ อืม ไข่มันครับ สุดยอดสุดยอด
จะเอานึ่งหรือว่าต้ม เดี๋ยว
เออแล้วแต่เอา แล้วแต่นั่นเลยเอาเอาอย่างจะเอานึ่งในผมก็ได้
เอานึ่งเอานึ่งดีกว่าเอาใส่ลงนี่มันจะได้เนี่ย
เอานึ่งใส่วางเลยครับ ครับ
เขาเนี่ยต้มมันจะเอาใส่กินน้ำซุปก็ได้เราเน้นนะ
ครับ สับสับเราก็ต้มเอาเป็นน้ำซุปนะครับสดฮ้อนๆดูไข่นี่ก่อนอือหือไข่ครับ เดี๋ยวนั่นเลยก็จะ เอานี่ไปต้มแล้วก็เอาเอ่อ ปลานี่เป็นลาบเนาะ
ฝัก
ครับไปฟักเป็นลาบละเอียดนี่ครับ นี่ตอกหลากสายโอ้โหอร่อยนะครับเนี่ยเวลาต้มสดน้ำซุปฮ้อนๆ ใช่เลย ครับเดี๋ยวรอนั่นเลยลาบปลาแป๊บหนึ่งครับ ครับก่อนอื่นเลยเขาต้องเอาปลามีสองตัวขึ้นนั่นเลยไปลาบตัวหนึ่งตัวนี้โรงเรียนจะขึ้นนั่นเลยคั่วกันคั่วแล้วหั่นหั่นหั่นนั่นเลยเนาะ
หั่นแบบไหน
หั่นเอ่อ
หั่น
หั่นเลยครับ
แรกเก็บเลย
ครับแต่ว่าเขาคั่วในก่อน
ฮะ
คั่วพอมันมีไข่มีอย่างก่อน
อ๋อคั่วในก่อนนะ
ครับปาดพอเลยครับ
ที่หนึ่งติ
ครับ
มกหนึ่ง
ปลาในไง
โอ
นี่ครับ
้
มันจะปลาไหนปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนตัวนี้ปลาโธ่ในกกกันได้แม่ทำนี่เนาะที่เล่เนาะ
โอ้ไข่
โอ้
ครับไข่
โหนี่ครับ
เอ้ย
ไข่ทุกตัว
มันสิบ่อยากกันติแนมเห็นน่ะเออ
เห็นเนาะ นี่จะนึ่งสูตรโรงเรียน แต่นั่นแหละต้องเอาอันนั้นออกดีๆเนี่ยอย่างก็ดีมันจะขมครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาทางร่วงละ
ครับ
เอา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 
มาทางร่วงเลย
เอา เอาใส่ใหญ่มันออกก็ดีละมกแต่มันต่างหากใส่เครื่องเหมาะๆนี่ปลาโซ
อืมนี่ครับโบเลยเนาะ
โอ้เลย
ครับ
โอ้ยหนึ่งมันก็หมดเมี่ยงมันตัวน่ะ
เครื่องในไว้นี่เอาในไว้นี่ก่อน
ชึบ อือหือ นี่ก็นั่นเลยเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องในยัดให้นะครับหั่นนี่หั่น กลางเยอะกว่าฮะ
เยอะเยอะมากเลย
เยอะเยอะกลางเยอะปลาอันกลางเยอะ
นี่นะ
น่าจะนึ่งมันจะกินง่ายบ่ล่ะ
ต้องหั่นแบบนี้ <laughs> แต่ว่าต้องลองว่าก้างก้างเยอะ
เนาะ
ต้องหั่นละเอียดหน่อยเพราะว่าจะได้ตัดวงจรไอ้
ครับ อืม
ตัดไอ้
สิดึงหมดโตงเสีย
นึ่งหมดตัวเลยครับ
โอ้ก็เฮ็ดหมกหนึ่งเฮ็ด
เอาว่าไปเฮ็ดส้มให้ล้ำกว่าหา
หั่นบางๆมัดเมี่ยงมันสมนี่
เฮ็ดส้ม เฮ็ดปลาส้มนะครับ
เอ้ยยายนี่คันนี่ปะโท เราเฮ็ดดีขึ้นหยังนี่ไว้กินโดนๆเอาแต่เนื้อมันดีๆ
กระเป๋าตัวใหญ่มากนะ
เฮ็ดปลาสมนี่ปะโท
นึ่งก็จะหม้ออยู่ครับเดี๋ยวนึ่งนึ่งเต้าเจี้ยวนึ่งขิงสูตรโรงเรียนกลางหนักหน่อยแต่ว่าต้องเปลี่ยนกิน
ได้ ได้ตัวใหญ่ๆมาเทื่อละตัวละโลนี่แห่ยายเพ่งแล้วเฮ็ดนี่มันทันเด้เฮามาปิ้งมาหยังก็มันแซ่บ
ครับ ตัวใหญ่ดีเนาะ
อืม
อันนี้ ที่หั่นที่ที่นี่เพราะว่าต้องตัดกลางกลางมันกินมันตัดไป
ครับ โอ้หน้าหนึ่งหน้าหนึ่งเดี๋ยวนึ่งหม้ออยู่
อ่าโธ่อันนี้เฮ็ดจังได๋นี่สิลาบบ่นี่
สีลาบ
ครับ ตัวหนึ่งลามตัวหนึ่งนึ่ง
โอเคโรงเรียน
มื้อนี้ได้กินต้มปลาข้อใหญ่แล้วเด้อมื้อนี้
อันนี้
ตั้งแต่นั้นก็ไปตึก
ต่อไปนี้อ่า
โตท่อขวดเนี่ย
โฟโต้เอามาแต่ใด นี่ครับแล้วก็นี่แล้วนี่ครัวผมจิ้มที่นะครัวเครื่องในของเอ่อ
ตึกแขในกกนั่นแหล้วมันได้จังได๋บ่ตัวเดียวโลปลายพุ่นล่ะ
ไอ้นี้ถุงลมนี่จะต้ม
เอ่อชุดมันยังเอาไปต้ม
กับไข่นี่ อ่า
ไข่
ไข่นี่มก
ไข่เอาไว้นอกกันได้
เออตัวนี้เอาใส่นี้
ครับ
ใส่เครื่องใส่หยังมกไว้ ผู้ใหญ่ละอ่อนก็กินบ่เบิดดอกล่ะ
โอ้โหไข่สองตัวนี่ก็
ตัวใหญ่
ปลาไปครึ่งโลแล้วนี่
เออ
โอ้โห
ไข่สองตัวเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวเรียนไปล่างแล้วก็ดูจะโคลกพริกแกงกันดูพริกเครื่องเรียงกันมักนะครับเดี๋ยวดูที่ตามครับ
เดี๋ยวก็นาเล่ก็บอกว่าเล่ก็หยิบฟักเลยฟักไปฟักไปไปเรื่อยๆ
นั่นเลยก็จะลาปลาสูตรของนั่นเลยอันนี้โรงเรียนไม่ได้สองคลิปเลยครับเพราะว่าผมก็อยากจะเห็นอยากจะให้พี่น้องได้เห็นว่าไอ้ตอนลาปลาเนี่ยมันเป็นจะไดติดตามคลิปลาปลาลาปลาในลาปลาตะเพียนด้วยนะครับนั่นเลยลาไปเลย ครับลองมาดูสูตรพริกแกงเอ่อพริกมักนึ่งของโรงเรียนนะครับ อันนี้สูตรหน้าหน้าวิไล แกแนะนำมาผมเคยไปกินนึ่งปลานิลแกผมมีหลายคลิปนะครับนึ่งปลานี่ใส่นี่นิดนึงหอมนะครับ ใส่ไปเลย นั่นเลยกำลังทำลาบปลาในเอ่อลาบปลาตะเพียนใหญ่ ติดตามได้ใน YouTube กันนะครับลาบปลาตะเพียน ใส่เม็ดผักชีใส่ตะไคร้ ใส่ไปเลยครับ ใส่หอมแดงกระเทียม สูตรทางเมืองเขาแต่ว่าผมลุงเด่นจะใส่เต้าเจี้ยวไปตัวนิดนึง ใส่เต้าเจี้ยวไปหน่อย เพื่อความหอมครับ ใช้เวลาโขลกแป๊บนึงครับ ครับนี่ครับโขลกจนละเอียดลุงเด่นก็ใส่เลยพริก
จ้าจ้าขอโทษหลายๆจ้าขอบคุณจ้า
ตะไคร้ใส่ไปละ พริกกระเทียมสองสูตรนี้ครับผมผมการันตีความอร่อยนะ
มันยืมเบอร์โทรเขาโทรมาหาข่อย
ครับ ครับ
มันว่าเบอร์โทรมันบ่
ใช้เวลาโขลกแป๊บนึงครับ ครับเมนูนี่มันต้องเผ็ดเกินเพราะว่าเขาจะเน้นเน้นความอร่อยจาก ตัวปลาโดยตรงครับใส่พริกโขลกเข้าไป หน้าตามันยังมาดูแบบสีมันสันว่าเฮ้ยแต่ว่าได้รอแป๊บนึงนะครับ โขลกพริกมันกำลังละเอียดแล้วก็ใส่หอมแดงไปเยอะๆยิ่งอร่อยนะครับใช้เวลาโขลกกำ ตึงหลาบตึงต่ำนะครับวันนี้ ครับ ยิ่งโคกละเอียดยิ่งจะได้จะยิ่งจะอร่อยนะครับ เมนูนี้นะครับต้องใช้เวลาโขลกแป๊บนึงแล้วก็ ใส่หอมแดงไปเลยครับ ใส่เยอะๆมันเน้นที่รสชาติของปลาครับวันงานนี้ ใช้เวลาโขลกโขลกกับ ไม่ต้องใส่กะปิ หรือว่าใส่กันน้อยก็อาจจะอร่อยมากเหมือนเคยมันปลามันน่าจะใส่เนาะปลานึ่งนี่นะครับ ใช้เวลาโขลกครับ ลองติดตามนะครับ เมนูนี้อร่อยจริงลองติดตามครับ นี่ครับ โขลกจนละเอียดสีสันมันก็ยิ่งยิ่งละเอียดยิ่งดีเพราะว่ามันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อปลาใช้เวลาโขลกกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมก็เอาไปโมกกับตัวปลานะครับยังไงรอติดตามนะครับ ครับผมนะครับปลาเขาเตรียมไว้แล้วก็เอาพริกที่ผมโขลกนะครับ โขลกนะครับใช้มือนิดนึง ทากันทั่วปลาแล้วเอายัดในต้องยัดในที่เป็นรูของเนื้อนี่ครับยัดเข้าไปหนัก ครับยัดไปก่อน มักกับไข่มักมักกับไข่ไข่ต้องซับกว่าหันนั่นเลย มาซับ
ไปไม่ต้อง
บ่ซับเนาะ
อัดเข้าไปในโค้ง
เวลา ครับ
กันกระพุ้งกระเพาะปลาก็ได้จะได้อ่ามันจะได้สีเหลืองเนี่ยเปิดออกมาจะได้นะ
ใช้เวลา มักนะครับ แล้วก็ ใส่ซีอิ๊วขาว
อัดเข้าไปในกระพุ้งไว้ของมันกระพุ้งมันนี่ก็
ครับ แต่ว่าต้องมักไปก่อนนะมันจะเอาไปทำแล้วเป็นนึ่งเลยมันจะบ่เข้มข้นครับ
เวลา
มักซีอิ๊วขาวนิดนึง
โอ้
คือโรงเรียนน่ะโรงเรียนใส่ซอสน้ำมันหอยนิดนึง บ่เยอะบ่เยอะใส่นิดนึงครับ สีจริงมาได้เข้มข้นประมาณนี้นะทางจากในมุมกล้องนะครับ แล้วก็ ใส่เต้าเจี้ยว ยี่ห้อไหนก็ได้ของให้เป็นเกรดที่มันดีๆหน่อยนิดนึง ครับ แล้วก็ตามด้วยเต้าเจี้ยวนะครับ เต้าเจี้ยวแต่ต้องคลุกนะอันนี้คือว่าตัวอย่างกันทำเดี๋ยวผมมือหนึ่งผมถือไฟมือหนึ่งผมเอ่อ มือหนึ่งผมถือไฟมือหนึ่งผมกำนี่ผมมีมือคลุกครับเดี๋ยวคลุกเสร็จแล้วก็เขาก็จะใจขิง พวกเนี้ยโรย แล้วก็ยัดเข้าไปในต้องปลายัดเข้าในปากปลาขี้ปลาทั้งยัดทั้งหมดเลยนะครับพร้อมนี้ก็จะเอาไปนึ่งนะครับ ใช้เวลามักแป๊บหนึ่งขยำขยำให้ดีๆให้มันเข้าไปในตำร่องของรอยมีดนี่ครับมันจะได้เข้มข้นนะครับ ปลาในนึ่งบ้วยนึ่งขิงนะครับปลามันจะปลาใน ปลาตะเพียนใหญ่ <laughs> หากินยากนะครับนี่ครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมเดินใช้เวลามักกันแป๊บหนึ่ง โอ้ อืมกล้องตัวเก่ากับสีบสวยเฮ้ยอันนี้กล้องใช้กล้องตัวเก่าไทยครับนี่ครับลามปั่นนะเนื้อใสนี่นั่นเลยเนาะ ใสครับแต่ว่ากล้องตัวนี้บ่ใสครับ นี่ใช้มือถือไทยครับ นั่นเลยถามแป๊บหนึ่ง กินก็พักเออพักย้ายกับพุกเต็มหลังบ้านผักกาดคินผักกาด ผักจีโบหลายอย่างผักผักเยอะถึงจะอร่อยนะครับ ใช้เวลาในการลาบแป๊บหนึ่งนะครับ ครับอืมนะครับลาบเรื่อยๆครับ หัวมันกำลังไปตไปตั้งต้มน้ำละหัวมันกำลังเอาเอาไปต้มน้ำครับต้มน้ำเดี๋ยวเขาก็ ต้มเป็นน้ำซุปกินกับลาบมันถึงเข้าท่าแต่ แต่ว่าลาบซุปนี่นั่นเลยเขามีสูตรดิบก่อน
มี
ดิบก็มีเหมือนกันกะ
มีแต่ว่าต้อง
เป็นเป็น
สมมติว่าลาบเป็นก้อย
อ๋อเป็นก้อย
เออก้อยใส่มะนาวนะต้องต้องใส่
เออ
มันก้อย
เดี๋ยววันเดี๋ยวคลิปหน้าจัดเหรออยากอยากกินแบบนั้น
ต้องตัดตัวว่าเขาเน้นปลาสดต้องสดแท้ๆ
อ๋อปลาเป็นๆมันขึ้นมาเลยเนาะ
อืมนั่นแหละจะได้รสชาติ
อืมครับ
ก้อยแล้วต้องคั่นน้ำมะนาวก้อยเกือบแห้งนะจะได้
อ๋อนั่นแหละอยากกินอยากกินจังซั่นล่ะ
ปั้นน้ำมะนาวจนเนื้อขาวโพ้นเลย
ครับ
น้ำมะนาว
ครับผมรอติดตามนะครับ ครับ ลาแป๊บเดียวกัน พร้อมแล้วเนาะ
เนื้อ เนื้อใสเนื้อเนียนขนาดเลย
แล้วนั่นนั่นเลยเอาไปลวนในน้ำห้อนกันกะ
นะ
เอาไปลวนเหรอครับนี่
เออต้องลวนให้มันสุกแล้วค่อยมาปรุงจังมาลาบ
อืมครับ
จังใส่เครื่องปรุง
ครับยังไงรอติดตามครับเดี๋ยวผมพาไปดู
เสร็จเรียบร้อย
ลาบจนละเอียดแล้วครับนี่ครับ
พูดถึงก็ละเอียดมากเพราะเนื้อปลานี่ไม่อะไรมากๆเพราะที่ซึ่งเราทำสุกอยู่แล้ว
ลาบละเอียดแล้ว ครับ เออ
หลังจากนั้น ทำกระบวนการตัวนี้ให้มันสุก
ครับ ป้านี่ปลาตัวเดียวนะครับเนี่ยลองดู
ตัวเดียวแค่เนื้อเอาเนื้อ
เฉพาะปลาตัวเดียวครับเนื้อปลาเนื้อปลาตะเพียน
สองสาม อืมแค่เนื้อเป็นโล
ลุงเด่นก็จะลูไปปลาในเพราะผมเคยเห็นปลาตะเพียนใหญ่ขนาดนี้
อืม โอเค แต่ที่นี่คือว่าให้มันรสได้รสชาติไปเลยนี่คือเอาน้ำซุปที่ว่าเนี่ยเราต้มแล้วอืม
ครับ อ๋อน้ำต้มหัวปลานะน้ำต้มหัวปลาใส่ไปครับอันนี้จะเป็นลาบสุกๆถ้าลาบตั้งเหนือมันก็ลาบดิบกระเพาะลาบสุกก็มีถ้าลาบสุกก็เอาลาบใส่เอาเกล็ดมันไปมีอย่างเงี้ยแต่วันนี้มันมีเกล็ดแล้ว
คือตัวนี้ โอเคตรงนี้คือกระบวนการทำให้มันสุก
อ๋อตั้งแก๊ส
อืม
ล้วนก่อนเลยเนาะ อันนี้ก็นี่ก็ ยิ่งกินปลาก็กินซุปแบบนี้นะมันก็อร่อยละ เจอมะนาวเจอข้าวคั่วเจอพริกป่นไปกับ ผักเยอะๆข้าวเหนียวฮ้อนๆก็แม่นนะครับ นี่ครับ
อ๋อปลาตัวเดียว เยอะ
ปลาตัวเดียวเนาะ
สุดเลย
ไปเจอในร้านอาหารญี่ปุ่นปลาบางอย่างนี่ ตัวใหญ่ๆหายากนี่แพงมากนะเขาสามารถอัพราคาได้อย่าง ปลาอย่างตัวเป็นล้าน <laughs> ญี่ปุ่น ปลาไอ้ปลาโอปลาไอ้ ปลาอย่างเนาะเอ่อ ปลาทูน่าเออตัวเป็นล้าน ทูน่าครีบสีน้ำเงิน ประมูลกันอู้เป็นสาวล้านปลาตัวนึงไง
ข้าวร้านเย็น หรือว่า
เป็นเงินไทยก็เป็นหลักล้านอ่ะ ประประมูลกันไงคือมันหายากเงี้ย
เย็นเย็นเย็น
จานหนึ่งก็เอามาขายถึงประเทศไทยแล้ว ชิมคำหนึ่งเป็นสองปันอย่างมั้ง ชุเหมือนชูชิคำเดียวอ่ะ
อืมอืม
คำละสองพันอ่ะตัวหนึ่งขายได้เป็นหลักสิบล้านอ่ะ
มาทูน่าต้องมาชูชิต้อง
พอมันเจอความร้อนเข้าไปมันก็ ฟูขึ้นมาเลยเนาะนั่นเลยเนาะเนื้อมันครับ
เนื้อใสเนื้อแน่นดีมากเลย
ก็ผมกำลังก็เจอเหมือนกันว่าปลาตะเพียนตัวขนาดนี้
อืมมีมีมีแต่ว่านานๆนานๆบางครั้งบางครั้งเราตัวสามนิ้วสี่นิ้วเอง
แต่ว่าเคยเห็นในน้ำ นะครับ เคยเคยเห็นในน้ำ
อันนี้ตัวเป็นเลยเกือบสองโลอ่ะ
อืมโอ้
ถือว่า บิ๊กไซส์เลยล่ะ
เคยเห็นในน้ำอยู่บ่กล้ายิงเออมันจะบ่กล้ายิงรอยิงแต่มันบ่มันบ่ขึ้นมาเฮือยิง
เออปลาตะเพียนนี่มันมันมันบ่เหมือนปลานิลนะ
มันจะวุ้นวุบวุบ เขาก็ไปไหนมันได้อยู่เป็นสามสี่ชั่วโมงบนต้นไม้อะเพื่อรอป่าตัวเดียวตัวนี้แหละ สุดท้ายมาก็ยังมันได้แต่มันเดียวเดียว แต่ว่าตัวประมาณนี้นะครับ รอดูแป๊บหนึ่งครับ ครับผมนี่ครับ
ไฟฟ้าหนึ่งครับเออ
โหอะไรซุกกันเนาะนี่เขาก็ปรุงกันเลยมันก็
โอเค สุกแล้วโอเคถือว่าผ่าน
หอมแล้วขนาดหอมโซะ
อันนี้คือทำกระบวนการแค่ทำให้สุกนะยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรมากมายแต่ว่าใส่น้ำซุปที่ว่าต้มแล้วน้ำซุปอาจจะปรุงสำเร็จแล้ว
ๆครับ อืม ครับ
แต่ว่าเนี่ยเขาก็ต้องมี
บาดนี้พ่อหลวง
หลายอย่างที่ต้อง
ครับเดี๋ยวเราเลยปรุงก่อนเนาะ
รถของดับเพลิงอื่นมันแรง
กับ จืดไปเลยนะอะไรจะปรุงไว้แล้วครับลองปรุงมาดูนะครับ
อ่า
เดี๋ยวจะมาเอาไว้เฮือนหลาย
หลังจากนั้นขออนุญาตปวดมาเพื่อจะได้ทำความใกล้ชิดหน่อย
อ่า
อืม
ครับ
พอเห็นบ่ตรวจกันพ่อใหญ่ท่อง
เพิ่นว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นให้ลูกให้หลานบ่ได้
เนื้อ
โอ้หอมโอ้ยมันมันมันมีกลิ่นหอมเอกเอกลักษณ์ของมันเฮ้ยป่านนี้เฮ้ย
เนื้อของปลา
ไว้
อืมเพราะว่าน้ำซุปนี่มันมี
เนาะ
เห็นบ่
ครับ
ข่าตะไคร้อย่างที่ว่าเนาะเอาน้ำซุปไปตัวนี้มา
พ่อใหญ่
อืมครับ
ลวนให้มันสุกแต่ว่าอันนี้จะ
หอนเสียนำอิหยัง
อืมเพราะว่ามันรสชาติมันขึ้นแล้วเพราะว่าเราเอาน้ำซุปที่ว่ามัน
ละร้อยแต่สมัย
อืมครับ
เอานั้นมาแล้ว
หอมหอมป่าไหนป่าเนื้อมันเอ้ยป่าไหนวะทุเรียนป่าไหนตลอดอะ
ครับ หลังจากนั้นคืออ่าโอเค เกลือหน่อยเกลือ
ปลาตะเพียนเอาเกลือครับอ่านั่นเลยเอาไปเกลือครับ
ต้องซุปเรา ทำพอดีแล้วตัวนั้น
นั่นเลยชิม แต่ต้องเกลือเป็นหลักนะ
อืมเกลืออีกเพิ่มอีกนิดเดียวเพราะว่าน้ำซุปเรา
ใส่เกลือ
ใส่น้ำซุปเอใส่เกลือไปแล้วน้ำซุปมัน
อย่าตัดเออ
นิดนึง โอเค
หยังใส่อย่างเดียว
เนี่ย
เกลือ
มันคือบ่
เกลือผงชูรสหน่อยยอหน่อย
ครับ
อยู่บ่เฮ็ดที่คัดน่ะ
ใส่
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายล่ะ
อืมแต่ว่า
นะ
โอ้เยอะมากเลยวันนี้ปลาตัวเดียวนี่
บ้านข่อยเลยมันตกมามันตบเอาเด้ตัดเลยเด้
เนื้อเป็น อือหือเป็นกิโลต้นเฉพาะเนื้อ
ขนาด
ครับ
ฝนตกแห้งๆก็ตัด
อืม
นั่นล่ะตั้งอ่อนไว้
หลังจากนั้น
เกลือผงชูรสแล้วก็
เกลือผงชูรสใส่ไปแล้ว
อันนี้ อันนี้หน้าว่านี่
ใส่เลยทีนี้
พ่อใหญ่อันนั้นมาจอดอยู่หั่นเจติพัฒน์เราสิพัก
พริกครับพริก
พริกป่นครับ
เราเราสิบ่นี่
พริกป่น
มันสิมันมันสิมีนี่
พริกป่น พริกป่นนี่ ยิ่งไม่ยิ่ง
เว้าก็เว้าแต่เฮา
หมอยิ่งหอมยิ่งดีรสชาติจะ
เพราะว่ายายหมอนไป
อืม
ได้ อันนี้ใส่กลางๆก่อน
พันอ่าวน้อย
สิไปใส่สายอันนั้น
เผื่อคนกินเผ็ดไม่ได้
บ่ใส่
ขนาดกลางๆแล้วเนี่ย
ครับ
คืออันนี้นี่เจติพัฒน์นี่
<laughs> เยอะเลย ฝรั่งร้องอากเลยหลังจากใส่ข้าวคั่วแล้ว
อลู
<laughs>
เออใส่พริก
มิเนียมแต่ว่าสิเอาลวดทองแดงไว้ใส่มันเลยบ่ตัด
ป่นแล้ว
อืมอืม
ว่าสิไปเปลี่ยนเอาลวดทองแดงใส่
ไฮไลท์ของงานคือข้าวคั่วเนาะ
อืม ข้าวคั่วข้าวคั่วอีสาน
ครับ
บาดนี้มันน่ะ
เน้นข้าวคั่ว
ตะเคียนมันบ่พันอ่าวน้อย
โอเค
เดี๋ยวไปให้ให้ดูมาดูครับ
อันนี้ผม ไม่รู้ว่าประมาณเท่าไหร่นะประมาณไม่ได้แต่ว่าก็ดูด้วยสายตาไป
ครับ
อลูมิเนียม
อืมเพราะว่าข้าวคั่วนี้
เอาทองแดงที่แข็งกระเด้เด้
อืมเพิ่มความหอมแล้วก็ อาจจะเพิ่มปริมาณด้วย
เออแม่นแม่น
<laughs> อืม
มันเพิ่มปริมาณด้วยเนาะไอ้
อืม
ข้าวคั่วเนี่ยครับ
เพราะว่าเพิ่นเอาเสียมมันสแตนเลส
ให้ว่าจบตรงนี้เพราะว่า
ปะโท
อื
ยินไปแล้ว
ม
อืมที่ว่ามาหาปัก
อู้หอม
นี่นั่นอีก
หอมข้าวคั่วถ้าข้าวคั่วใหม่ได้ข้าวคั่ว
หอมเออหอมพริกหอมข้าวคั่ว อืมหอมพริกหอมข้าวคั่ว
นี่ข้าวคั่วใหม่ หอมต้องหอมอ่ะ
ถ้ามีมะนาวมีน้ำปลาใส่ไปนิดอืมโอ้
อืม
เห็นบ่อันนั้น
หอมครับ
เขามาเฮ็ดอัน
อืม
ไฟอยู่อั่นร้านน้านี่เขาสิว่า
ปลาตัวเดียวเหรอปลาตัว
เพราะว่ามันขาดเขาสิเอาสายอันนั้นแม่น
อืมครับ นี่
ก็พริกอะไรอย่างก็ใส่พร้อมใส่เราใส่มะนาวนั่นเลยเนาะใส่มะนาวเสร็จครับ
อืมต้องใส่มะนาวด้วยเพราะว่ารสชาตินี้มันต้องออกเปรี้ยวๆหน่อย
ครับ ใส่เลยนะปรุงเลย
เดี๋ยวต้องชิมหน่อยชิมก่อนชิมก่อน
เอาชิมชิมครับ
เอาทะลุนี่
เปลี่ยน
ถ้าใส่แล้วก็ถ้าใส่หอมแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย
ครับ
ท่านได้ตั้ง
อืม ครับ
ตอนสองทุ่มกว่านี่นะโรงเรียนหิวข้าวแบบเดียวเนี่ยดูนี่ปึ๊บปะโทษดูครับ
เปรี้ยวนิด
อืมนี่ครับรอน้าเรียนบีบมะนาวแป๊บหนึ่งครับ
ๆมันเยอะไปเพราะน้ำซุปเราที่ว่านั้นเรา
ครับ เอาน้าเรียนจิ้มมันหน่อย จิ้มแล้วเอาใส่เกลือเพิ่มครับ
เจ ใส่เกลือเพิ่มหน่อย
ปีนั้นแม่ใหญ่เพ็งปีนำกันพร้อม
อืม
โอเค
กันของเพิ่นก็ไหม้หม้องคันเท้า
มะ มะนาวใส่ครับ
ก็ไหม้หม้องคันเท้า
โอเค
ชุบ
เสพติทัศน์
อืมข้าวคั่วมะนาว
อืม หอมข้าวคั่วหอมพริก แล้วก็หอมมะนาวด้วย
บ้านนานี่คันแม่ใหญ่บ่เห็นคันตาซอยบ่อยู่ก็ไหม้
แถวบ้าน แถวบ้านนั่นเลยเขาอยู่เนี่ยเปิ่นรู้จักกันดีมากเลยบ้านแกไฟไหม้โรงเรียนไปดูบ้านหลังใหญ่มากเลยโอ้มันดู
อืม อืม อ่ะ
เอา
ปลาครับปลาปลาเดี๋ยวมาแซ่บกันโอเค
ลาบปลาครับ ลาบปลาเจลี่
แค่นี้
เด่นเด่นอันใส่น้ำมันนั่นหลายบ่ล่ะเด่น
อืม เดี๋ยวว่า
ใส่หลายอยู่ครับใส่หลายอยู่ครับ
อันนี้ แถมพริกหน่อย
อ่า
อันนี้ยังยังไม่ถึงของตะเล่แน่เนี่ยตะเล่ต้องต้องต้องแถมด้วย
เสร็จแล้วยังดีเดี๋ยวเรากินนึ่งปลาด้วย
มามามาพร้อมพร้อมเสิร์ฟแล้วมาทุกคน หาคนมากินด้วยเนี่ยจะได้แซ่บๆน้ำกันเยอะๆครัวลุงเด่นนี่สมาชิกยังเออต้อนรับสมาชิกไม่อั้น
ครับใครไม่เอาใจให้กับแวะมากินได้ตลอดมีกูแรง
อ่า ครับ ครับ
เป็นจั่งใดบัดเรือนผู้
อ๋อ
ครับ
อยู่ใกล้เขาเจ้าเว้ากันว่าจั่งใดเป็นจั่งใดแท้ไฟ
ฮะ
ไฟไหม้บ้านนะโอ้สงสารมันรู้จักกันนี้ว่าแล้วจะเป็นไอ้รอรอนกด้วยกันตัว
มันก็ ซีโร่ลาบก็เป็นศูนย์ไหมนั่นนะ
มาเลยใส่เลยครับ
อ่าแล้วก็โรยตัวนี้เลยก็เสร็จ
ครับ
ครับผม
ชิป
อ๋อพอดีมีเพื่อนเพื่อนเล่มาแล้วมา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 
นี่ อ๋อนี่ครับป้าโถ
เอา
เว้ากับครัวลุงเด่น
อ่าโอเคผ่านทีนี้พร้อมเสิร์ฟได้เลย
ครับ
อืม
หนึ่งอยู่กับมี่เดี๋ยวอันนี้ลาบ
อ่า
อ่าพร้อมชิมเดี๋ยวรอชิมพร้อมกันเลยครับ
น้องเรียนชิมเลยได้ได้แล้วขาดอะไรก็เพิ่มเติมได้
โอเคโอเคครับครับ
อืม
เล่นขอชิมหน่อยนึงพอดีมันมีงานแบบว่า ข้างข้างบ้านที่บอกประหยัดนั่นเลยมันบ้านแกไฟไหม้ผมเลยก็สงสารนะไปดูมาแล้วสองรอบนะครับ บ้านหลังใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
หลังหลายล้านนะแต่ว่าไฟไหม้
เดี๋ยว ใกล้กันนะแต่ว่ามันอาจจะ
เปิดก็ไม่เอาด้วยเขาก็ไม่อยากจะไปถ่าย
เต็มร้อย
YouTube เพื่อกระทบเทือนเปิ่นแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เปิ่นครับเปิ่นเขาจิ้มพอลาบ สูตรนั่นเลยกัน เดี๋ยวจะได้ปิดคลิปให้ครับ
เขาอุ่นตกแย่งกัน
สูตรนี้กับมอบแฮมแบม
บ่ต้องได้ตุยไปครับ
เป็นกำลังใจให้แกอยู่แกกับมานั่งเนี่ยข้างหลังเนี่ยครับ
ว่าก็เห็นเขาเจ้า เห็นแล้วกันที่อาบน้ำแล้วก็เห็นเขาเจ้าเอิ้นกันกินข้าวอยู่ว่าถ้าอาบน้ำเลยเห็นมาแต่เห็นว่ากันนั่งกินกับ
ทำเนี่ย คนใส่เสื้อสีเทาเขียวนะครับ เสื้อแขนยาวนะครับ สงสารแกอยู่เพราะ
เจ้าไหนก็รวดมาอยู่จะเฮ็ดกันที่ไหน
บ้านหลังใหญ่แล้วก็
มานี่ก็
ไหม้แบบบะเหลือยังทองเทิงยังหายหมดเลย
ก็บ่มีหยังแต่ว่าก็นั่งคุยกันนั่งหยังกันไปกันมา
เงินทรัพย์สินหายหมดเลย บะเหลือรถไหม้มาคันไหม้พร้อมกันหมดเลย
กินนมเด้อผู้ใดก็ได้ โอ้พี่
นี่วะ
นี่ก็กันว่าเป็น
ไอ้ตัวก็
ห้อง น้ำหากัน ว่าแม่นน้ำหากันดอกเออเที่ยวกันเมื่อเช้านี่ก็ไปก็ว่าไปวัดใน
ขึ้นมาเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามก็
กันว่าเมื่อนั้นไปก็ว่าไปอยู่น้ำผู้ว่าเถียง
เป็นกำลังใจให้กันครับ ชอบก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับ
ว่าท่านสามมื้อสามคืนแล้วว่าท่านพ่อกันอยู่
ขอบคุณครับ
เข้ามา